สวัสดีจ้าวันนี้ Ta Chu จะชวนไปเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ เราก็ขึ้นเหมือนเดิมสมบัติทัวร์ มาขึ้นสมบัติทัวร์เนี่ยก็คือว่าสามารถเอามอเตอร์ไซค์เนี่ย มาจอดได้เลยนะตามปกติอันนี้เป็นบริเวณที่จอดมอเตอร์ไซค์ วันนี้จะชวนไปรีวิวรถสมบัติทัวร์ม.1 ก กรุงเทพเชียงใหม่เวียงพิงค์ เดี๋ยวไปดูกันว่ากรุงเทพเชียงใหม่นี้รถทัวร์ก็จะเป็นยังไงเพราะเราจองเนี่ยจองเป็นชั้น1 VIP ชั้น1เลย มี20ที่นั่ง มีคนก็มานั่งรอกันเต็มเลยเราไปรอบบ่าย รอบ สามทุ่มสิบเก้า แต่ต้องมาก่อน พอเราเอามอไซค์มาจอดแล้วเนี่ยเราก็เข้ามาที่สำนักงาน รถทัวร์ได้เลยตรงนี้ก็จะเป็นสำนักงานสมบัติทัวร์วิภาวดีนะ ก็สะดวกสบาย เอามอไซค์มาจอดแล้วก็มา ตั๋วนี่เราจองผ่านออนไลน์มาเรียบร้อยแล้ววันนี้เราก็มาเอาตั๋ว แล้วก็รอขึ้นรถได้เลยสะดวกสบายถ้าใครจะมาขึ้นสมบัติทัวร์นะจองออนไลน์มาได้เลยสะดวกที่สุดเลยจ้า เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันคนรอกันเต็มเลย วันนี้มาเร็ว เพราะว่า กลัวว่า จะมาไม่ทัน มีนวดเพื่อสุขภาพด้วย ตู้ ATM ด้านขวาก็จะเป็นที่ นั่งรอของพระภิกษุ นี่บริเวณภายใน สมบัติทัวร์นะ ตรงนี้ก็จะเป็น
23ขอเรียนเชิญท่านติดต่อขึ้นรถที่ประตูทางออกหมายเลข3 ขอบคุณค่ะ
หนุมานโชว์ สวยงาม วันนี้คนเยอะ ที่นั่งไม่มีเลยเดี๋ยวต้องรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราเจอกันบนรถเลยนะจ๊ะ สำหรับในสำนักงานสมบัติทัวร์เขาก็จะมี ร้านมินิมาร์ทสำหรับขายของขบเคี้ยวนะเพื่อที่ซื้อไปบนรถเนี่ยก็จะมีพวกขนมเค้กอะไรพวกนี้ มีไอศครีมก็มี พวกไอศครีมหางเสือพวกอะไรต่างๆพวกของขบเคี้ยวเยอะแยะ นี่ก็จะมีพวกขนม แมวขนมวุ้น ของขบเคี้ยวต่างๆ บิดยาก็มี เยอะแยะเลย แล้วพวกหมักฝรั่งซื้อไปกินบนรถได้นะจ๊ะนี่ก็จะมีมาม่าบริการด้วย
หมายเลขข้างรถ 18-27 ขอเรียนเชิญท่านติดต่อขึ้นรถที่ประตูทางออกหมายเลข 3 สำหรับท่านผู้โดยสารที่สำรองที่นั่งเดินทางไปแยกลำปางราตรีเชียงใหม่รถนอวี
มีมาม่าบริการ แล้วก็เป็นพวกน้ำดื่ม น้ำอัดลมต่างๆนะ ที่สำนักงานสมบัติทัวร์ คือไม่ต้องเตรียมมาจากบ้านหรอกมาซื้อจากที่นี่ก็ได้
20 นาที หมายเลขข้างรถ 18-27 ขอเรียนเชิญท่าน
คุกกี้ ได้เวลารถมาพอดีเดี๋ยวเราขึ้นไปรอกันบนรถจ้ะ น่าจะใช่คันนี้นะ เชียงใหม่ ไป กรุงเทพเชียงใหม่ เวียงพิงค์ ของกล่อง จ้ะมาถึงแล้วเจ้าขอบคุณ สำหรับกรุงเทพเชียงใหม่เวียงพิงค์ม.1 กเวียงพิงค์นะ อันนี้ก็จะเป็นรถแบบแคปซูลนะ ก็จะเหมือนกับเชียงรายเนี่ยถ้าเราเลือกตั๋วอันนี้ตั๋วนี่924 บาท นะก็จะเป็นแคปซูลแบบนี้เก้าอี้ ก็จะใหญ่ๆแบบนี้แล้วก็จะมีไฟ แล้วก็มีที่ชาร์จแบต แล้วก็มีขนมขบเคี้ยวให้รับประทานนะแล้วก็มีน้ำผลไม้แล้วก็เดี๋ยวเขาจะมีแวะกลางทางน่าจะเป็นกำแพงเพชรนะ แล้วก็มีให้ผ้าห่มหนึ่งผืน เนี่ย ก็ที่นั่งก็ดีปรับ ได้สบายแล้วก็จะมีทีวีให้ดูด้วย ที่นั่งเขาก็กว้างขวางนะเป็นแบบแคปซูล ก็จะมีที่ให้ใส่ของแล้วก็มีที่วางเท้า ค่อนข้างกว้างสะดวกสบาย นั่งสบายถ้าไปไกลๆแนะนำให้ นั่ง ซื้อแบบ VIP ดีกว่านั่งสบายแล้วก็หลับไปได้เลย ตอนนี้รถก็เริ่มออกละออก ตรงเวลาเป๊ะเลย สามทุ่มสิบเก้า ก็จะมีคนขับ2 คน นะแล้วก็จะแวะที่พักรถที่กำแพงเพชรนะ นี่นอกจาก มีไฟแล้วเนี่ยตรงนี้เขาก็จะมีที่ ปุ่มนวดหลังนะอันนี้ปุ่มสำหรับนวดหลัง อันนี้ก็จะเป็นการเลื่อนเบาะไปหน้าหลัง แล้วก็อันนี้เป็นปุ่มที่เปิดไฟ
สวัสดีค่ะท่านผู้มีอุปการะคุณทุกท่านดิฉันในนามบริษัทสมบัติทัวร์
เปิดไฟ ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่ม
รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสต้อนรับทุก่ท่าน
เลื อนเบาะตรงเท้า
ในการเดินทางสู่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
มีหลายปุ่มเลย
สำหรับการเดินทางเที่ยวนี้จะใช้เวลาเดินทางโดยประมาณ
ดีชอบตรงที่มีปุ่มนวดหลังด้วย
10 ชั่วโมงเศษ ทางบริษัทได้คำนึงถึงความปลอดภัยของทุกท่าน
แถมยังมีทีวีให้ดู
จึงได้จัดเตรียมพนักงานขับรถไว้บริการ 2ท่านค่ะ
ดีมากเลย 900 กว่าบาท ถ้าใครมีเวลาเนี่ย
ดิฉันขอแนะนำพนักงานประจำรถ
ไม่ต้องขึ้นเครื่องบินหรอกมานั่งรถนี่ดีกว่า
พนักงานขับรถท่านที่หนึ่งคุณจงภายในรถเบาะที่นั่งของท่านพนักพิงสามารถปรับเอนนอนได้ไฟอ่านหนังสือช่องปฏิฐานความเย็นและที่เก็บสัมภาระอยู่เหนือศีรษะของท่านค่ะ
ใช้เวลาประมาณ 10 ชั่วโมงก็ถึงแล้ว ถ้าใครไม่รีบนะ นั่งรถทัวร์ดีกว่าสบายแนะนำเลยสมบัติทัวร์นี่ดีสุด
ห้องสุขภัณฑ์อยู่ทางด้านหลัง ส่วนทางออกฉุกเฉินอยู่ทางด้านหลังขวามือค่ะทางบริษัทต้องกราบขออภัยในความไม่สะดวกโดยสารทุกท่านใดมีหูฟังส่วนตัวสามารถนำมาใช้ได้ตามปกตินะคะ
สำหรับในห้องน้ำสมบัติทัวร์ก็จะมีประมาณนี้นะ มีที่ฉี่ก็ถือว่าสะอาดใช้ได้ นี่มาถึงที่พักรถที่กำแพงเพชรแล้ว เดี๋ยวเราก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวกัน ก็จะมีอาหารตามสั่งมีราดหน้าด้วย เสร็จแล้วก็เดินทาง ทีนี้ก็ไม่มีพักแล้วก็ไปถึงเชียงใหม่เลยที่สถานีขนส่งอาเค ตอนนี้ก็ตอนประมาณเที่ยงคืนแล้วล่ะ แล้วก็มีให้แวะ พักรถแล้วก็มาเอาบัตรมาแลก อาหาร เดี๋ยวไปดูซิวันนี้เขามีอะไรให้แลกก็มีก๋วยเตี๋ยวแหละ ก๋วยเตี๋ยวข้าวราดแกงข้าวต้ม จุดแลกอาหารก็มีก๋วยเตี๋ยว จะมีก๋วยเตี๋ยวให้ตอนเที่ยงคืน ก็ประมาณนี้ แล้วเราก็มาถึงเชียงใหม่แล้วที่ขนส่งอาเขตเชียงใหม่ ถึงก็ตรงเวลาพอดีเลย 7 โมง ไป ถึงแล้วจ้าเชียงใหม่ ถึงแล้วเชียงใหม่ ตามกำหนดการ จะมาถึง 7:30 ปรากฏว่ามาถึงเร็วมากนี่ห้อง 6 โมงกว่าเองถึงแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณที่ขายตั๋วจังหวัดเชียงใหม่ สำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะจ๊ะแล้วเจอกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย